สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกม รีวิวใจ ชอบไหมถามใจดู EP 46-38 ครับ ก็อย่างที่เราบอกไว้เนาะว่าเราจะมาทำกิจกรรมตัวนี้นะครับ เกียรติยศสูงสุดนะครับ ก็คือ Server vs Server นะครับ ก็นี่นะครับวันแรกนะครับ ก็มีใช้ Forticore 1 ชิ้นเพื่ออัปเดตสิ่งปลูกสร้างได้ 3,000 คะแนนนะครับ แล้วก็ประเมินทูม 1 ขั้นได้ 120 เอ้ย ขอโทษ 210 คะแนนนะครับ นี่จิ้มนะครับ นี่มันก็จะมีบอกเลเวล 1 ได้เท่าไหร่ เลเวล 2 ได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้เร่งก่อสร้างนะครับ 1 นาที 90 คะแนน ใช้เร่งวิจัย 1 นาที 90 คะแนน ใช้เร่งฝึกนะครับ หรือเลื่อนขั้นนะครับ ได้ 90 คะแนนครับ Forticore ก็คือการสร้างนะครับ เดี๋ยวนะ มันคือการอัปเกรดนะครับ ก็เราก็ต้องไปสร้างอันนี้เพิ่มนะครับ ซึ่งแฮ่ไม่พอนะครับ แล้วก็อันนี้เราต้องไปอัพเพิ่มด้วยนะครับ มีทิ้งระเบิดมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะจิ้มอันแรกให้ดูเลยนะครับ อัพอะไรดี เมื่อกี้มันบอกทิ้งระเบิดเนาะ แต่ว่าถ้าจะเอาสู้ศึกก็ต้องใช้โล่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยหาไปอัพทิ้งระเบิดอีกทีนึง ยังไงเราก็ต้องเอาทหารหนึ่งทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอัพอันนี้ก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราใช้เร่งทหารไปเนาะ นี่คะแนนขึ้นมา 15,000 นะครับ โอเค อ่ะ มาเราอัปเกรดนะครับ ผมจะไม่กดเร่งจะไม่เปลี่ยนตัวผู้ต้องขังหรืออะไรนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือถ้าสมมติเราใช้แล้วเราจะไม่มีเอาไปใช้เร่งในการอัพก่อสร้างนะครับ ซึ่งอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ มันใช้ 12 ชั่วโมงในการปลดล็อกนะครับ ก็ถ้าเรากดเลยมันจะไม่ ถ้าเราใช้ตัวอื่นที่เป็นลดเวลาก่อสร้างอะเราก็จะไม่มีของไปทำ quest เอ้ย เราจะไม่มีสิ่งก่อสร้างไปทำ quest นะครับ ไม่ได้มีของ โอเค กดแล้วนะครับ ปิ้ว เราจะไม่ให้เพื่อนช่วยด้วยนะ เพราะถ้าเพื่อนช่วยอะมันจะเสร็จเร็วอะมันเกิน2 ชั่วโมงอยู่แล้ว เพื่อนช่วยมันอยู่ที่ประมาณ3 ชั่วโมงอะครับ โอเค หลังจากใช้ไปนะครับ นี่ปลดล็อกนะครับ เมื่อกี้มัน 15,000เนาะ อันนี้ขึ้นมาเป็น 400,000นะครับ ก็น่าจะประมาณ 390,000นะครับ ที่ใช้ไปเมื่อกี้เนาะ โอเค แล้วก็อันนี้ใช้หนังสือนะครับ หนังสือ มันมีกิจอื่นอีกไหมเดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย เพราะว่าอยากใช้ได้ครอบคลุมที่สุด อ๋อ อันนี้เป็นชิ้นส่วนฮีโร่แฮะ ถ้าชิ้นส่วนฮีโร่เหรอ หมดวันนี้ฮะ อันนี้คืออะไรนะ อ๋อ อันนี้คืออันนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ผู้คุมนั่นเองนะครับ กดผิดว่า ชิบหายแล้ว มันน่าจะเหลืออยู่มั้ง หรือเปล่า ไม่รู้ เฮ้ย จะเตือนใจ โอเค เรามากดอันนี้ต่อดีกว่า เศร้าว่ะ เดี๋ยวนะ วันอื่น อันนี้ใช้ชิ้นส่วน ใช้เร่ง ใช้ชิ้นส่วนเหมือนกัน เหมือนจะต้องเลือกเลยอะว่าจะเอากิจไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปจิ้ม หนังสือนะครับ เอาอะไรดี ตอนนี้อัพ เท่าๆกันนะครับ เอาโล่แล้วกัน โอเค เราของก็หมดนะครับ ต้องไปตามล่าของตัวนี้เพิ่มอีกนะ อ่ะ ดูดิ เราใช้ของไปนะครับ ได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ อู้ 700,000 เลยนะครับ ปลดล็อกแล้วเรียบร้อย แล้วก็แต่อันดับไปดูที่ 97 นะครับนะ เดี๋ยวเราลองดูลำดับส่วนบุคคลนะครับ ชึบ คุณต้องทำคะแนนได้ 126,000 นะครับ 726,000 เพื่อที่คุณจะไต่ลำดับขึ้นมาได้เกินลำดับ100นะครับ ก็จริงๆตอนนี้มันก็ยังขำๆกันอยู่อะ คะแนนมันจะไอ้นี่อีกทีหนึ่งก็คือก่อน 9 โมงเช้าพรุ่งนี้ครับ ที่เขาจะอัดกัน เพื่อที่จะไต่ลำดับขึ้นมาเพื่อได้ของนะครับ ส่วนของ นี่ อันดับนะครับ คะแนนอันดับก็จะนี่ประมาณนี้นะครับ อย่างมันให้ที่ 150 บวกจะได้พวกเพชรนะครับ แล้วก็ได้แร่ต่างๆเนาะ ถ้า 101 ถึง 150 นะครับ จะได้เพชร 800 แล้วก็ เร่ง 1 ชั่วโมงมี เร่งวิจัยกับเร่งทหารนะครับ ใช่ มันไม่ควรแจก <laughs> มันไม่ควรแจกเร่งสร้างนะ เพราะว่าหินกูไม่มี นะครับ ไอ้ฟอร์ติคอร์เนี่ยเราไม่มีในการอัพบ้านเลเวลนะครับ เร่งมันเลยไม่จำเป็นนะ แล้วก็ไอ้กล่องสุ่มทรัพย์นะครับ40มีกล่องสุ่มทรัพย์20นะครับ ส่วนที่51ถึง100นะครับ ก็ได้เพชร1,600นะครับ แล้วก็ได้เร่งอย่างละ2ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สุ่ม40นะครับ แล้วก็ ที่21ถึง ตัว50นะครับ ก็จะได้เพชร3,000นะครับ แล้วก็ได้เร่งนิดหน่อย ส่วนลำดับ1นะครับ ได้เพชร50,000นะ พวกนี้ก็มันก็เติมเงินเพื่อที่จะเอาเพชรเพิ่มอ่ะ มันจะได้โบนัสนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ของพวกลำดับแรกๆเนาะ แล้วก็มี ลำดับ2ได้เพชร40,000นะครับ แล้วก็ลำดับ3ได้เพชร32,000นะครับ ที่4ถึงที่5ได้เพชร24,000ครับ แล้วก็ ที่6ถึงที่10ได้เพชร16,000นะครับ โอเค อ๋อ ลืม ส่วนกิลนะครับ นี่ อันดับ1ได้เพชร3,000ได้สุ่มฮีโร่ขั้นสูง10ใบ แล้วก็ ทำไมได้แค่เนื้อกับไม้วะ <laughs> ได้11,200อันนะครับ ก็ เท่าไหร่ 200,000 ไม่ใช่ 200,000สิ มัน20 ล้าน ประมาณนั้น นะครับ ก็ที่2ก็จะได้เพชรลงมานะครับ ก็คือที่ 2,000 นะครับ ที่3ก็ได้เพชรน้อยลงมานะครับ 1,800 นะ ส่วนตอนนี้เราอยู่ที่2นะครับ อันดับคะแนนนะ ซึ่งเขากำลังไล่ตามมาเลยนะ ตาที่2เนี่ย นี่ ก็มีแววว่าเราอาจจะชนะนะครับ นี่ไง เราห่างทิ้งห่างไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ เซิร์ฟนู้นเขาไม่ค่อยเล่นกันหรือเปล่าวะ หรือว่าเขายังไม่ตื่นนะ ก็ไม่แน่นะครับเนี่ย เพราะว่าเราแข่งกับเซิร์ฟ 41 เนาะ ที่ 4 5 6 เป็นเซิร์ฟ 41 นะครับ 1 2 3 เป็นเซิร์ฟเรานะครับ อันนี้ยังนะ มันมีคะแนนรวมทั้งหมดด้วยแฮะ ใช่ เรายังได้ที่1เรายังได้ที่2อยู่นะครับ ส่วนเซิร์ฟเราก็ กิลที่1ของที่1ไปนะครับ ส่วนของรางวัลปลดล็อกนะครับ ก็มี อันแรกเลยนะครับ ก็คือได้เหรียญกิตยศนะครับ 6 อัน สุ่มฮีโร่ โทษ สุ่มทรัพยากรนะครับ 400 อันนะครับ แล้วก็ได้เร่งทหาร 5 นาทีมา 30 อันนะครับ อันที่2นี่ครับ เพชร600ครับ แล้วก็เหรียญเกียรติยศนะครับ15 อัน แล้วก็สุ่มทรัพย์นะครับ 600 อัน แล้วก็ได้เร่งสร้างนะครับ 5 นาทีมา 30 อันนะครับ อันสุดท้ายนี่ ได้ Forticore มาครับ ก็ได้ Forticore มา 20 นะครับ แล้วก็เหรียญนะครับเกียรติยศอีก 30 ครับ แล้วก็สุ่มทรัพย์ 800 ครับ แล้วก็เร่งวิจัยนะครับ 5 นาที 30 อัน จ้ะ แล้วก็มีอันนี้รางวัลเพิ่มเติมนะครับ นี่ ได้ Forticore อีก 10 อันนะครับ แล้วก็ได้ตัวเพชรนะครับ 1,000 ได้ตัว ส่วนฮีโร่สีทองนะครับ 2 อันนะครับ แล้วก็ได้เร่งทหารอีก 1 ชั่วโมง 2 อันนะครับ กดรับเรียบร้อย เย่ นะครับ ก็เดี๋ยวพอปลดล็อกไปเรื่อยๆ มันก็จะเหมือนให้เท่ากันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเราปลดล็อกทั้งหมด 6 อันคิดว่าน่าจะได้ครบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรางวัลพันธมิตรที่ผมเผลอกดรับไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อันแรกได้ เหรียญเกียรติยศ 3 นะครับ ได้ไม้ 10,020 อัน ได้เหล็ก 10,004 อัน แล้วก็ได้น้ำมันนะครับ 1,010 อันนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ ก็ ได้เหรียญเกียรติยศ 6 อันนะครับ ได้ความเร็วเก็บเกี่ยว 8 ชั่วโมง 2 อันนะครับ แล้วก็ได้เร่งรักษานะครับ 5 นาที 25 อันครับ แล้วก็ได้สุ่มนะครับ สุ่มทรัพย์นะครับ 600 อันนะครับ ส่วนกล่องสุดท้ายนะครับ ได้เหรียญเกียรติยศ 9 อันนะครับ แล้วก็ได้คู่มือจับกุมในตำนานนะครับ อันนี้จะเป็น up skill ของตัวสีทองนะครับ ได้มาทั้งฝั่งสงครามแล้วก็ฝั่งจับกุมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรให้ซื้อบ้างนะครับ อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ อุ๊ย ทหาร ตัวนี้เป็นเดินทัพนะครับ บวกความเร็วล่า monster 6% นะครับ แล้วก็ Forticore นะครับ ใช้ 3 เหรียญแรกได้100 ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ เรามี 69 อัน เหมือนจะได้แค่ 23 อันแฮะ แล้วก็มีอันนี้ ผู้ชนะพิเศษเหรอ ความหมายคือเราต้องทำเหรียญให้เกินก่อน <laughs> โอเค กิจนี้ก็น่าจะมีแค่เท่านี้ครับ นอกนั้นก็เป็นการใช้เลขนะครับ ก็อย่างที่เห็นคือกดไปจิ้มนิดจิ้มหน่อยก็ทะลุเพดานไปแล้วนะครับ ก็อุ้ย อันดับตกเร็วมากครับ เห็นไหม เนี่ย เมื่อกี้ยัง 97 อยู่เลย ตอนนี้ขึ้นไป100ละนะครับ ก็ผมอาจจะได้อัดเร่งพวกเร่งทหารกับเร่งวิจัยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีกิจมาใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมก็จะใช้ของ เร่งสร้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยว3 ทุ่มจะใช้วิจัยนะครับ แล้วก็ตี 1นะครับ ถ้าไม่หลับไปซะก่อนก็คงได้ใช้เร่งทหารนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ